ตีแปรจักอันนี้ อ๋อเจียจนออกเจียป้ายรถนี่ มองงานตรุกนะบุ่มลงคอนกลุ่มเลย
พ่อก็ย่านแล้ว
<laughs> โอ้ย
บึ้มคนกุ้มเลย
กลับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องปลาลุงเนาะพ่อสุสุทุกคน สายบุกเลยมานี่มาถึงที่เลยบังสภาพสาย สภาพรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันมันมันสายลุยอ่ะ มันก็ตีนนั่นถ้าแย่มาตีนไป อ่ะวันนี้ก็เนาะซื้อเครื่องพ่อพี่น้องเอ้ยไปตลาดซิโน่เนาะซื้อเครื่องมาให้ทั้งทแม่ไปกะเกียมทำบุญทำศีล อู้บ่ได้ยังแน่ในบ่อรถก็มีเนาะ ตู้ ยัง กินนะห่อนะว่าขนมนะ
เราห่อข้าวต้มแม่เฮาห่อยังบ่จักเฮ
ฮะ
เราห่อข้าวต้มข้าวต้มจะกล้วยกับในถั่ว
โอ้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ทำบันทึกนี่ล่มไปให้แน่เนาะ หมักลำไย
ลบไปทางนั้นกะทับตัวนั้นอีกลบสองอัน สองคันเลย
ขามานี่แพง
เนี่ย
ของง่ายนะ
โลสิบห้าสองโลสองห้า
โอ้
เอาไหมอ่ะ จะวางเตียงก่อนเนาะ
มกปลา
นี่
มกปลาก็พอต้มแล้วแล้ว
ป่าเที่ยวชื่อว่าวานนี่ โอ้ยสบายดีไหมตู้เด้อ
สบายดี
โอ้ยสบายตู้เหีย อะไรบอกตัวนี้เอ้ยเอาตัวนี้ก็ได้จ้ะ
สบาย สบายดีก็พอสบายตื่นนอนมาไม่เยะไม่ยะ คนกับขี้ตุ่มกับลายครับ
กระปุ่น สองโลแล้วก็น้ำ น้ำยำบูดจะน้ำมันใส่ๆนั่นเนาะ น้ำบานเนี่ยเขาแยกไปที่เลยหาสิบพันชุดหนึ่ง
กูว่าบอกให้เพิ่นซื้อมาให้อยู่แบบเพิ่นออกพานั่นไปที่นี่ มาเตียง
ไปเจงก็ได้ไป
แล้วบัด หัวไปวันนี้มันมาเลยอ้าวไวแท้นี่ว่ะ
เอาบอกอยู่ว่าบ่ซื้อก็อย่าเด้อว่าซื้อได้ว่ะ ตะปูนี่
กูบอก
อันนี้รีดงัว
อัน
แพ้ไปเลย
ไปที่นี่แล้วอ่ะนี่มันน่ะมันเห็นงอดปิ้งแน่เหรอมันอันเหมือนมือมาสั่งมา เอานั่น แต่ได้จะดื้อแต่สมองมันถึงอ่ะ
ป้าปะเป็นแต่นักแข่ง
นักแต่น้ำเลยนะ
แม่นวะ
น้ำได้บ่น้ำสิบบาทสิบเอ็ดนะ
ยังว่าคำนวณนั่นกับทำไปแล้วอ่ะถึงห้างอีกแล้วอ่ะ
ไม่น้ำบ่หันนะ ไม่น้ำบ่
มีอยู่
ล้างก่อน แม่พูดอะไรยังนะ แล้วแหละ ชิมไปเด้อ เอาขี้มือใช้น้ำเข้มๆบ่
มีคำที่ว่าจ้าจ้ามันได้
จ้าจ้า เดี๋ยวเผาบ่เห็นนะ
แม่น
ต้ม พี่พี่โล เป็น ไอ้ น่ะ
กระปูมาใช่
กูชื่อตลาดบ้าน ได้ไหมนะ
รอมั้ง
เจอใช้ดินนะ น่ะ เขากู้ชงทง
ก็ได้เด่นกัน
ข้าว หน่วยสาวพัน
ได้หมากหนึ่งมาตนาน
ขนม
ขนมกระบะ
นม นม
เจ้านกนมเนย
ฮะ โอ้ น้ำสองครับ
แก้วนกคุณยัง นมเนย
ฮะ
แก้วแก้วนกนมเนยลงใส่บาตรยามมื้อเช้า
เจ้า
ใส่ผ้าขาว
ยังเจ้านกนมน้อย
อันนี้แล้ว
ขนมนุ่มเนยสิ
นมนมเนย
เออขนมนมเลยเจ้านกนมเลย บอกจะก็เอาอะไร
ขนมนุ่มเนย
เราไม่ได้ใช้แป้งบ่แม่ของกูนะ
โบบ่ใส่แป้งก็ได้
เราจะมาน้ำบ่จะน้ำหน่อยหนึงบ่
มานำเมี่ยนก่อน
อืมคุณลุงสบายได้แล้วบ่
ได้ซุปหนึ่ง
ได้สองเลย
พอแล้วนี่ก็
น้ำบานให้ก็ แต่งผ้าเข่า
น้ำบานนี่เดืออีก
เดี๋ยวก็ไว้ให้ลูกให้หลานกิน
หมักนี่ก็ได้แค่โลนึงแค่โลนึงก็ยังน้อยหนึ่งตู้ อัน
อืม
โมโมน้ำ กินน้ำโมน้ำทานน้ำ
อืม
อันนั้นได้ข้าวสากเพิ่นก็มากดแต่ว่านนี่
เออ กินน้ำอยู่ละไอ้กินน้ำไปก่อนละโจ้ย่ามตาน้องแตกนะ
อ่ะแม่โตลูกมามาเลยนะ
แม่เอาน้องนอนอยู่
น้องนอนใช้น้องไปหน้าแล้ว
เออ
อืม เออไปเออบอกป้ามาช่วยในขนมนะ
โอ้
เออแม่
ข้าวเลยเด้อ
อืม แล้วก็คนขอในกันก็ได้มันจะบ่หกเตียงเนาะ แต่พวกเฮาตัวเฮาสิเฮ็ดนะ น้องไม้มักตอก
นี่ขูด
อืม
อันนี้เป็นตู้ชันดุมก่อน
นั่งกระปุ่นนะนั่งกระปุ่นสตูว่าแอมบุด อ๋อคนลายอย่างจื้อเครื่องมันนี่สิเป็นวินเฮานะ
ไปบ้านเนาะไปไปมันเละ
แต่มันนี่ใครแน่มันบดบ่นี่แต่ว่ามันมิดผลนั่นแหละไป
ได้แม่น้องชายว่าว่าใครแน่เพิ่นมา
อืม
เอาปูมาใส่
ปูเขาซื้ออยู่ตลาดบ้านแต่เขาอบเอา มันอบหรอลวกเขาน้องน้ำผิงเพิ่นกินนะคืนนี่รถ ว่าว่าให้เอ็ม เอ็มไปน้ำแพ้ดิ
ไปกินนี่ เอาได้กินไปพอ
อืมวันนี้จะเย็นไปสิตำหงรถเขาเอากระปูมากินกับ
เล่นมะฮุงก็มีน่ะ
หงเอามาบ้านเด้
มะฮุง ป้าจอยให้บ่
บ่ หงแม่น้องรอดเอาให้เต็กมือนะ
เอาโปกออกเนี่ยนะ
ปอกแล้วนะ เอามาป้าจะปอกไหมเอาเอาไป อืม เอาน้ำชายคนพวกนี้ก็ขึ้นเขาแน่ก็ได้ลูกไปเอาย่อน้ำไปย่อน้ำย่อขนมไปไว้เจพุ่นเด้อ
คุณไม่จำเจเด้อ
ไว้เจมุมแล้วลังเด้อ
กายออกเครื่องพี่บ่
บอประกาศคนที่ถวายต้นมันมีต้นต้องไปถวายช่วงวันช่วงเพล
อืม
แต่ตอนแรกยันพอต้นบ่พอกัน
มาเนาะหูเนาะ
มันมาคนนี้ย่อยนะมีมาพา สุด ผ่าคิ้วไผ่ เธอน่ะเอาไปเอายังไปกินนะ
เห็นไหม
เอาแตะนุ่มสองแพ็คนะ
อันนี้บใช้ตู้กันเลยมันจะเป็นน้ำ ขนมผมอื่น
บอกผ้าบอไปลูกบอกผ้านะ บอกผ้าของคู่น้ำตาลบอไปเอาไปแต่ขนมแล้วก็น้ำ
เอ้ยตั้งจานไม่แล้วนั่ง
ไป
ทำใหม่ๆเนาะ เรียนกันเมียนแล้วนั่งเรียนกันเด้อ
ครับ หนึ่งชุดน้องจ้ะนี่
ข้ามชื่อให้สามชุด
<laughs> ว้า เออ
แม่ก็ได้ส่งตัวหนึ่ง แม่ได้ส่งตัวหนึ่งของเอ็มสามชุดของแพ่หนึ่ง
พ่อพาไปแล้วก็บ่ไปน้ำเฮาเนาะโอ้เช้าดี
ผมไม่ได้ไปยังหรอกผมจะมาซื้อให้ลูกกับหลานหรอพอตาบุญแทนคุณเขาแล้วอ่ะ
อืม ทางอา
ตูกับบุมีล็อกละหักไปเห็นมันงามเลยซื้อให้ร้านหรอวะล่ำสี่ห้าสิบนี่เรา
อืม
มันถือพวกหรอวะ
น้ำไอ้น้ำหวานน่ะเข้าตู้ไว้เด้อนางเด้อคอยแล้วยันเรียกกันน้ำกะทิมันเตะ
เมื่อวานไม่สั้นหุ้นเด้อ กับพูดนี่เมียนเมียนตัวลุมมันก็ได้แต่น้ำมันเป็นเพิง อันนี้ อืม
มันไม่
บ่บางไม้อันนี้เอาพึ่งมันพี่อ่ะ
ดิ้น บะ
เป๊ะเป๊ะมันจะจานแล้วไม่ต้องกับหมูเนาะ
อืม โอ้ ฝนลงมิดเลย
ลงเม็ดนั่นแพ้ไปหน้ากินมาห่อเนาะ
อาจจะไปบ่
อืม
เย็ดหาเครื่องมา เย็ดหยุด
มาซ้ำมาซ้ำ
เอาไว้อ๋อเออใช่พึ่งไว้แล้วมันไม่กับไปพู เบิ่งมันแย่ใส่บาทก่อน จะขว <laughs> ใส่บาทอย่าพกก่อนนี่กัน
กินมะละกายช่องมา พึ่งมันสินี่ นี่ก็ซ้ำมันใส่ก็ซ้ำเม่นมันสมุนสึเนาะ แค่นี้ก็ได้บืนเท่ากันนะ
โลสี่สิบใหม่เด้
สักโลนี่
สอง สองโลครึ่ง
แล้วว่าโลเดียวป้ากูชื่อว่านี่คือตัวสั่งเงินกับติง
เอามาหน้าเอามังไม้ไปดูมังไม้เปิ้ลกับหมากกับไงน่ะไปไว้ไปกับกระปูเลย กระปูเราว่างให้ข้างนอกไปก็ได้ แต่ตำหงกินตอนเว้น
ตั้งในถ้วยนี่ ตั้งในถ้วยมันไม่ตู้เย็นนอกก็ได้ ตั้งไม่ได้ปัญหาสบาย
เมื่อยบ่
บ่แม่น กินไหมนู่นหลังนั่นก็ถูก
เอาห้องกระเป๋า อย่างตลาดเมื่อเช้านี่ก็เป็นวิน คนหลาย อืม ให้แม่ตัวนะ จับดูค่ะแม่ตัว ยังไง อืม แล้วก็ซ้ำไม่ได้เอาก็ซ้ำมาเอามาของคู่ไป ใช้กระปุ้นคือบอกเข้าตู้ไว้นะ กระปุ้นเข้าตู้ไว้นะมาพี่ ไอ้หน้ามันหันเอาเขา ตั้งไว้เทิงก็ได้หน้ามันเอาตั้งไว้ต่างหาก แล้วก็กระปุ้นไปลุมค่ะ ยังตั้งไว้ลุมนะเออดูมันแหละ บืนโอ เค เบตอง นี่ใช้ถุงยางหนูกล้วยบ่กล้วยเป็นตัวมาวันนี่ อืม
จะบอกข้าวเลยบัด
ปองผ้าป่ะป่ะ
หลักสร้างข่าวนั่งนั่งเข้าไป
บอกเขาเอากระเป๋าห้องแล้วนะ ใส่ น้ำผิงมากกับเรียบร้อยได้นี่
หายังไม่ได้
อาใส่มา
ยังไม่ได้เอาเบิดเลยนี่
เอาปลาจีดอกมา
ว่ายังไม่ได้เอาเบิดแต่ท้ายลูกถิ่มในน้ำตีนเนี่ย
เนี่ย
ซ้ายเนี่ยถ่วนไปจับเจือว่ะ
อุ้ย
น้ำในหมากหนึ่ง
บาเพิ่นบดให้นั่นเช้าหาแต่ว่าคิวหลาย
ทางเป็นแท้
พวกคนรอคิวหลายอ่ะเพราะว่าภัยกับยันมือ
มากลายไปได้
เก้าพัน
ผมแม่มันพูดมาเช่าหา มาน้อย
อยู่ในตลาดได้ไหมนะ ถ้าถามอยู่นอกเช้าหา แต่ว่าเช้าหาเราเขาบดให้แต่ว่าต้องรอคิว
เอาบอกพ่อกับขูดช่องมา
นี่จะเสร็จยังไงคะ
เฮ็ดยังมีทองมาต้มจานยามมาเศร้าซื่อนะ เอามาใช้จะมาอยู่ในใจมัน มันเดืออันขูดใส่เครื่องหนึ่งเครื่องหนึ่งกับเมียน เป็นไรเด้
ได้กินวันหนาวจ้ะ
ปิงหู้อยู่ว่าว่ามึงนั่นเนาะ
อืม แต่ว่าบืนบืนพูดพูดแต่ว่าบืนชุดพูดจะ
อืม
แม่บืนนี่น้องพิมพ์ไม่ได้ไปโรงเรียนบ่บ่บืนน้องพิมพ์พูดจ้าบ่แม่แม่นว่ะ
ต้องพิงลงไปชูจานั่นบ่
อ้าวบืนวันเสาร์
เออแบบลงไปนั่งใส่บาตรนั่นนะ
อืมตัวชิเมื่อนอกบ่ค่ะ
บ่ให้ฮะก็ลงค่ะกันกับแม่เฮา
มีตู้ลงบ่
ลงตัวลึกแล้วก็ตัวช่วยเขาลง
เอาร้านดิ
อืม
ตอนลงก็เจ้าลงบ่แม่
เอาวันนี้บักอิ่มเดินลงไปเพียบ่ตำบาดเขา
บ่แม่
ตั้งจริงเนาะ
ตอนลงเจ้าลงบ่
เอาให้ลงเลยเนาะ
เราน้ำไม่ให้
ถ้าผลตรงแห้งโอ้โอ้กันตัวเลิกกันแล้วแล้ว น่ะทำน้ำเข่าเอาเลย ป้องดูน่ะ
เฮ้ยน้ำนะ
ตอนเขาขายตะกี้ถุงสี่พันขันครูมาได้ถุงสิบห้า น้ำตาลนะเท่าสอง
ฮะ
จะซื้ออะไร
สิบเจ็ด
ซื้อในตลาดอะไรเงี้ยว่าห้านห้านโชคมาอาจจะบอกว่า
เอาห่านอันนี้ห่าน
ใช่ใช่
ห่านเนี้ย
ถ้ากินนะ
ห่านแม่ลำไส้มิดมาเลยแม่ลำไส้เคยซื้อแป้งครีมมานะ ห่านนั้นแหละ
แม่กินเรื่องมาก
แป้งช่างมันอยากแล้ว เป็นน้ำข้นกอยบ่
พ่อว่าสองถุง
ลูกขโมยนั่นกระเป๋าแป้งบ่มาใส่บ่ อันนี้น้ำตาลกระเป๋าแป้งมาถุงนึงเนาะ
ที่ถามมาแล้วถุงสองถุงพ่อได้หรอ
ไม่ลงมามึงไง
มามันขึ้นน้ำเนาะ
สบายดี มาสองคู่กัน
ขอกินคู่ อะไรกินบ่น้ำเนี่ย
กิน
น้ำสะอาดได้
น้ำข้าวเป็นยังไง
พอได้เย็นบ่
เพราะมีน้ำเลย
ผมมีกับมันขึ้นเดี๋ยวมันจะทำอะไรน่ะตัว
เอาน้ำมะพร้าวน่ะปลาบะมันจะหอม <laughs>
แป้งถุงบ่
แป้งใส่แป้งกันใส่ป่ะ
แป้งข้าวเหนียว
ตัดออกทางเหรอ
ทำมาอย่างนี้
ฮะ
ไหน
นี่สี่ลูกเลยนะเป่า
ไป
กระเพรานี่
จับผ้าตาตายดีดอก
เชื่อไหมยัง
คิดว่ายัง
เชื่อว่ากระเป๋าเงินดีนะ
เออใช่ว่ะ
เออนี่เดียวว่ากระเป๋า
แล้วมันยังเองว่ามันยังไว้สี่ลูกเลยแล้วของอันนั้นกระเป๋านั้น
นี่ว่ะ
กระเป๋าอ่ะแม่ตา
ตาคิดว่าซีนบ่คิดว่าซีนแห้งบ่
เอาเลยกะกันจะว่าไหนออกไปซื้อแล้วเดียวเลย
ให้ไปชื่อนะเย็นไปชื่อบ่
มามา
ที่ไปขั้นหนึ่งบ่บ่ซ่า แป้งข้าวเหนียวลายไปได้หั่นแต่ทา
จักเขาร่วมกับประธานเดียดแดงนู่นนะ
เดี๋ยวเศร้าเนาะ
ฮะ
แปะคอช่วงอยู่ในใกล้นะ
อันผมคือแป้งหมดเลย
เบียดจะจะหนีอะไร อันเงียชิโน่นะ
กินน้ำมัน
จะหนีเศร้ากัน
แล้วจะว่าเลยสามหมกข้าวอีกไงก็มี
เอาค่ะ
ไปหาโอมาเลยค่ะ
อันนี้อ่ะซื้ออะไรก็เอาถุงหนึงบ่แป้งยัง
แป้งข้าวเหนียวแล้ว
ข้าวเหนียว
แม่ ยังเดือดชินับโอชิชิดิเด้อ
อืม
ไม่ใช่บ่เป็น
เดี๋ยวใช้เงินเป็นเด้อ
แต่เป็นต้องกลับคืนมาด้วยนะ
อืมบ่ทำว่าใช่ใช่บ่เป็นกลับคืนทำใช่เป็นกลับคืน เอาต่อไปเอานั่นมาเจาะมันเอากระติกนั่นมาใส่ไปเอาจอกมาใส่ไป ข้าว เก็บให้กระต้มขนม
ทำมาพ่อเลยกับแป้ง
เออ
เพื่อชื่อบ่ใช่เลย
มันดีได้มันดีกลับคืนตั้งแต่ดอกไปเถอะวะ
ผ้ามาเผาอีกได้
อ่ามาซื้อแป้งมาเพิ่ม เอาไป
เย็นไปซื้อก่อนนะ
เก็บแป้งมาใส่เพิ่นบอกว่าเอาชงทงเอาชงทงนะ เฮ้ยน่ะ เธอเส้นบ่ใช่
เมื่อมาหมกผ้าหมาบางใหญ่หนึ่งบันมาอีกก็
เนี่ยนะ ตัด
เหนียวมือเย็นได้นั่นไหมไง
มาเฮ็ดเดี๋ยวนั่นนั่งไอ้ไปตู้เฮ็ดนะเอาอันนั้นนั่นน่ะเดี๋ยวมันสิขี่ตกใจ
เลยมีอันนั่นใช่ไหมแป้ง
เย็นเอา
ไปซื้อไปซื้อมาเพิ่มเพนเราบอกใส่แป้งพอละ
พี่เอาบ่เอาอ่ะใช้น้ำกินบ่ใช่สี่ได้บ่ฮะซื้อที่หกพันเหรียญ
แม่นะครับ
พูดแบบนี้แบบ
พอพี่ว่านั่งนำอ่ะ อย่าไปถอดให้เขาคู่อีกเด้อ
พี่น้องกันเรื่องของพี่น้องเนาะ
ปั่นบ่ได้อะ
คือหนึ่งไว้ไว้ที่หรอ ถ้ามีอื้อผมไม่เห็น มีตลาดนัดมันจะลงซื้อ
ลองกินก่อนนะ
มือสองหน่วยแม่ต้องหนึ่งเอาให้พอดีให้มีตู้หน่วยหนึ่งแล้วก็ให้ป้าหน่วยหนึ่งใช่นะ คือหมุนแน่นะ ได้ได้ มาได้แม่ตู้ไปแล้วเราเอาขี้มือใส่น้ำ ยังน้ำของเผาจาง
กี่มือ กี่มือยังก็เงินเสะ
<laughs>
ว้าวใหญ่มากเลย โคตรเยอะ
มาสิให้กับเจ้าบนบดมาให้ได้ได้คิวลาย
เดี๋ยวหมากันมาอีกนั่งพาไป
อืม
ไปกินหน้าแบบเป็นยก
แนะนำนะ
เอาอะไรต่อแป้งเลย ข้าวหมอยังใส่ทำ
เราอยู่ได้ถุงเรือง
เรื่องบ่
จะให้ทุเรียน
จะซื้อของข้าวแบบบ่มีเงินก็เลยเอามาประเดี๋ยว
เอาในทุเรียนมันถือกวางผ้าบ่
สิบพัน
เอาถือกลัวแล้วเนาะ
ถุงหนึ่งสิบพัน
เออหมกผ้า
สิพันบ่เอาชื่อน่ะ เอาขึ้นหลายแท้
ตัวนี้บดมาเองด้วยตู้บดหายเองด้วยแม่
เอาสิบพันเลย
ฮะ
ถุงละเจ็ดบ่เจ็ดบ่มัน
ใช่บดนะ
ที่ได้บด
ถ้วยเฮาน่ะ
อืม
บดก็ยังเป็นหน่วยอยู่ใช่ป่ะบดมา
บอกเขาเรียกว่าบดสินะ
สิบพันได้เฮาซื้อน่ะ
แสดงว่าบดนะ
ซื้อของข้าวกับหน่วยเช้า
เสื้อน้อยก็เจ้าของแล้วเสื้อช้ำน้องพิงอันนี้นะ
เอาเสือลงเอ็ม
เฮ้อเสื้อน้องเอ็มเสื้อน้องยังใส่
มันมีสามชุดเขาเลยเอามาชุดหนึ่ง มันหลายชุดตรงแบกเออชุดหนึ่ง
ฟังเตียงได้
มารอเด้อเด้อ
เราไม่ใช่
อ่า
ตัวนี้จะเสีย คือกันนะติ น่ะ
ข้าข้าวก็บ่เป็นโอ้ย เฒ่าใหญ่ใหญ่ซื้อนี่
อ้าวเสียบอ่ะตรงสั้น
อ่ะอ่ะ
เอ้า ว่าแต่บอกว่าต้องกันดีต้องลงกันเลย ได้ได้ไล่ได้ไหม ได้ได้หัน
ที่มือก็ยังก้อนจะเป็นทางใหม่ใช่เอ้ย
ก็ต้องฝืนทางใหม่เข้มเข้ม
เดี๋ยว
เพิ่นมันจะเพิ่มเกลือใช่หรอ
เออ
บ้า
เนี่ยนะ
นาย
อ้าวแต่วันนี้ไปล้างจานกระโตกน้อยน้ำหันไปพักกระพักมาขูดของข้าวใส่
กินก้อนก็ได้นะยินกินก้อน
ยินพี่เนาะ
ได้ยังไงก้อน มาขุดเผาใส่
จัดการที่เรียกมันนี่ ต้องประดิษฐ์เด้อ
กุ๊กเข้าโอ้ โอ้ มาน้ำเลย เกี่ยวขวดลายซีนนะติ รักก็ดี
ขึ้น เพิ่นเอาขึ้นสองเซนหมด
ไป
ให้ชายสองตน
ตั้งแต่สีแดงบ่
อืม
ที่ลายแล้วเขาต้องพูดขายเขาซื้อเขาขาว
อืม ใช่ลาย
มันคือเขาขาว
เกี่ยวให้เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เจียงก็
นมเปรี้ยว
แน่นมเปรี้ยวชื่อกินได้ชงแพ็กแต่ว่าบอกกินน่ะมันเป็นดิโลนมเปรี้ยวดิโลนะ
นี่บ่แม่
เออนั่นแหละ
แม่แม่อันนี้บ่
มามามาเขียวเฮ็ดเขียวกินได้
พ่อเงินน่ะ
ฮะ เมาถุงหาชีพุ่นบ่ตัวไปจ่ายนี่ตัวเนาะ เออไปชื่อให้ไปชื่อแป้งไปชื่อน้ำสรอกน้ำสติงชุดล่าตัวโตละอยู่ลอยอยู่ลอยโห
เงินน่ะ
คือไปที่สิ
เออให้ชื่อแป้งไปชื่ออย่างอื่นมันก็สิแม่นแล้วพอ
แนวให้ไล่แนวให้ซื้อบ่ได้ถุงเดียวน่ะแนวให้ซื้อบ่ได้หลายแนว
แต่ได้ทุกนั่นน่ะ
ซื้อฮะ
เอาสองถุงพวก
สิบไป
สิบห้าพัน
ฮะ
อืมตอนเราขายได้กี่ถุงหาพัน
แต่กี้นะ
อืมตะกี้
เงินร้อยเจ้าหาพันได้บ่
อ่ะไปตัดนี่ ไอ้เดี๋ยวลายปันได้ใช่พอดีแล้วนะ
แม่จ้าชุดแม่นะ
งามคักเลยพี่สิเล
ไอ้เชื่อว่าสุดนี่ซื้ออยู่ไซน์น่ะ โอ้ผิวเนาะ ใช่นี่ สาวล้าน
เสียงโซ่ขอขอบใจแล้วนะแม่เอ้ย
สาวล้านหาเลย
ไหนบ่ต้องยินก็ได้อยู่ข้างฝาได้
ใช่น่ะ
อยู่ข้างฝาถ้าพี่ขวดหนึงหรือว่าขอขอบใจมันก็เขียนเพิ่นเขียนบอกเออ บอกว่าพี่ข้างข้างข้างในฝา
ได้พาจังมาหินเบิ่งนั่น
บ่ข้างข้างฝานั่นนะ
เราอยากเสียงโซ่ข้างในมันสิบ่เท่อะ
อืม
เย้ล้านหา
ขอบใจขอขอบใจฮะ ขอขอบใจฮะ แม่นี่เรื่องเบ้าก็คือ
ไปใช้สิขูดมาใช่ว่าไปน้องขูดของเผากันนะไปไหม
ตะกี้พอเห็ดถงยาฉุบเลย
มาเริ่มมาเริ่ม
แข็งงามเลย
กี่ดิ
กับนี่ครับ
พ่อใช้ก่อนเป้งอันก่อน
เอาไปเลย
อันนี้
กูเซ่แล้ว
ไปเอาแล้วนะ
อ๋อนี่
อะไร
เอ้าอ่ะ
อ้าวอันนี้
มีคนเลอะเทอะบัดทีนี้เหลือที่เฮาคนเดียวบ่เลอะเทอะ
ป่าไปเลยถือเลยเว้ย
เอ้
เอาไปคนกินหมดดิ
แม่ก็รู้นะ
มันทอนมันเสร็จไปทอน
ไม่เรียกกันเลย กูไม่เป็นเลยค่ะเนี่ย กินมือเถื่อเลย
ตัวนั้นมือเขาตลอดวะแถวนี้
ให้ก็เป็นน้ำเลย
บอกครูรถระวิทย์น่ะ
เอา ทางนอกมันเด้ยาวแล้วน้ำมันเป็นใช้น้ำกินไปเลย
นี่
จะข่าวเข้ามาได้
อืมเริ่มเริ่มแห้งแล้ว
ดีเอ็มแล้วไปจากบุญจะเสียเลย
ตื้อ ตื้อตื้อ
มันถีคือกันนะ
บดเลยสำนีเดี๋ยวอิน
บื้อแพ้บื้อแพ้ก็ว่าเอาลงเอาลงไปน้ำไหว
เตามาตั้งยังไงจิ
ไป
เอาเตาน้อยมาจุตั้ง เละแล้วกู เออคิดขึ้น เพราะเนี่ยมันลำเราเพราะลำเนาะ
ไปห้องเพลงห้องที่มาดิ่งดินสามมุกลาวันนี่กะ
ชูดาวนะ
เนาะ มุกลาวัน
มุกลาวันภรรยา
ดาวัน ทินอันบรรทัดเหรอ
อืม
การบรรทัด
มาตะเขตกับสาวสวรรค์
คนละเรื่องคนละเรื่อง ของลูกด้วยนะ
ผมก็มาเด็กไม่หักจะไรเนาะ
ตอนน้อย
กูว่าชิโร่เนาะ
มือจะกับปะมือจะกับอันคุบลงเลยนะ
คิวไร
อืม
แต่ว่าชื่อแต่ข้าวสาวพันแต่ว่าชื่ออันบุตรเลยแหละสาวฮะ
เจ้าหาแล้วก็เบิดหาเบิดหาพันเนาะ
เฮ้ย
แม่น
มาหึงนี่บ่เฮ้ย
น่าขวเคยเห็นอยู่ยายนี่กัน
มาเบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่ เบิ่งให้นายน้อยให้แน่เราบ่จะเฮ็ดเทื่อนี่
ตัวเคยเห็นอยู่
ในอยู่ ตีบมันมันตีบมันอ่อนมันเก่าแล้ว
ยังหน่อยก่อน
เจ้าก็คือว่าเคยเห็ดอยู่เจ้าได้เก่า
อืมเห็นละเห็นละก็เห็นกระปาดได้ตะกี้นะ
เคยเคย เคยการตะกี้เนี่ย
หมดยุกเลย
อืม ลืมเลย
เฮ็ดข่าวเข้ามาใจแห้งละ
ขวดขวดใจมันได้ก่อนเนาะ
แม่น หัวใจมัน
เอาตัวแดงๆเลย
มักให้แดงนะ
ใหม่ได้แดง
อืม
พอแล้ว ขวดน้ำตาใส่ก่อนเนาะ
ตำ ว้าตำฟ้าจะได้ไหม
เขียวน้ำตาใส่ก่อน อืม
เมื่อยนะกูเนี่ย
เดี๋ยวไว้เลยนี่แม่
ฮะ อะไรวะยาย
ไอ้อยู่
เก่าเราแล้วหนักแล้วหนักเลย
หัวหนักหนักคุณว่าอ่อนนี่
เฮ้ย
อืมอ่ะให้ละให้ยายลองก่อนสะ ปะโอเคสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะจบคลิปก่อนเพื่อนพี่น้องเลยดี มาแต่ตลาดเซโนเนาะไปซื้อเครื่องมาให้ทำในตู้เตรียมลงใส่บาตรมื้ออื่น
มาลุง
แล้วบ่แล้วบัดนี้บ่มีหยังแหละบ่บ่แรงก็บ่ได้แวะตลาดแดงแวะแวะอะไรเชียงกันดี ไม่พอแหละ
ยังไหลหมดเลย
ในบ่ได้เนาะ
ไหลหมดเลย
วันนี้ก็มีแต่
แม่จะมา
สีขูดมะกอกอมข้าวก่อน
อ่าเย็น
นะ
ลืมชื่ออันมาอันติดกระโตะติดอันมาถ้วยเนาะยังมีบอนเพื่อนบ่ได้บ่
สปอต
จังว่า ในตู้
อืม
เอามาเอาเมื่อสิเบิ่งก่อน
เทปเซต
<coughs> เห็นพันตาอยู่เนาะ
เทปเทปอย่างว่าปะจักเฮ้
อ่าบ่แห้งตกใจหมด
โอ้ยติดลำหาถ้วยหกถ้วยคือ
จะนอนอย่างอ้าบ่แห้งเนาะ ไปท่านโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงหลายๆเด้อที่เข้ามาหับคลิป
ซื้อห้านจีนน่ะ
อ่า
เนาะ
สบายดี
โดยสบายดีเด้อป้าลุงเอ้ย
โอ้ยสบายดี